กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนก็คือน้ำเบิดและพักผ่อนตอนนี้นะ <coughs> แต่ว่าเมื่อวานนี้อีพ่อเราเมื่อยพี่น้องเพิ่นเมื่อยแฮงก็เลยพาพาไปหาหมอ ดำนาแล้วมื้อมื้อนี้มื้ออื่นมาแล้วก็เมื่อยโลดเพราะว่าปกติยามดำนากับยามเกี่ยวข้าวอีพ่อเราสิเมื่อย เพราะว่ายามเวียกยามงานเราเฮ็ดเวียก แล้วมันเมื่อย คันสิห้ามบ่ให้เราเฮ็ดเวียกก็ห้ามบ่ได้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้พาไปหาหมอพี่น้องผู้คลินิกชนฮอดเซโนผู้จากบ้านเราไปเซโนสวรรค์ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบกิโลเมตรนี่แหละพี่น้องก็คือเมื่อวานนี่นะกวดเบิ่งหมอเขาบอกว่าหัวใจเราเต้น ช้ากว่าคนปกติก็คือประมาณสี่สิบเก้า คนปกติหมอเพิ่นบอกว่าสิเต้นประมาณหกสิบหาเจ็ดสิบหมอก็เลยบอกอันน่ะให้บ่ให้เฮ็ดเวียกหนักเลย ผู้ใดที่ ฮู้เกี่ยวกับหมออ่าเรื่องโรคหัวใจเนาะอยู่ทางอุบลคอมเมนต์บอกกันเด้อพี่น้องก็รัฐสิเลือกไปทางอุบลนะเพราะว่ามันไกลบ้านรัฐจากบ้านรัฐไปเขมราฐ แต่ว่าฮอดบ่จักสามสิบกิโลบ่แน่ใจเนาะ ก็คืออยากลองไปลองเบิ่งนะพี่น้องเพราะว่าหมออยู่แถวบ้านสลัดสลัดกับพาพ่อไปหลายเทื่อแล้วนะ ก็เลยอยากเปลี่ยนทางใหม่นำนะ กะคอมเมนต์บอกนะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เตาแปรพาเลาะป่าอีกพี่น้อง เพิ่น เห็นหน่อไม้ไว้ตั้งแต่มื้อดำนาพุ่น <laughs> ว่าชวนกันไปเอาหน่อไม้ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องมื้อนี้พักผ่อนแล้วน้องถามมาหลายคนเนาะว่าเซาแล้วบ่สลัดมือเด้นี่พี่น้องมันเป็นแบบนี้ พอมันเซาแล้วมันก็เป็นเหลืองๆนี่อันนี้หน่อไม้อันเขาเอิ้นหน่อไม้หยังหน่อไม้บงเนาะ นี่เนาะ แต่บ่อนอื่นเขาเอาก่อนเบิด เลยมาเอาอยู่ในหน้าเจ้าของ หน้าเจ้าของนี่แหละเอาไปกิน อู้ใหญ่ใช่ไหม
บ่ลืมพาไปต่อ
หน่อไม้อันนี้มันกระด้างเนาะ เอ้ยบ่แม่นแปลมันเอิ้นหยังมันแข็ง
ยามคือไปนำยามเด้
เออ บ่มีหน่อไม้อ่อนเนาะ อิหยังลูก
มันอยากลงหลุม
อันนี้หน่อไม้บง บงกับหน่อไหลนี่หน่อบงสิแซ่บห้องหน่อไหลลงมาแต่ว่าหน่อไผ่ป่านี่บ่แซ่บ หนึ่งอันเก็บหนึ่งเด้อ อุ๊บ สอง หน่อน้อย อุ๊บมันคือออกเฮียงกันแท้อันนี้นะมันเป็นคู่กันบ่ ม่วนกว่าดำนากระซับหน่อไม้อีกอะพี่น้อง มันเป็นคู่กัน
นี่คือหน่อไม้ผู้หญิงกับหน่อไม้ผู้ชาย
อืม ขอหน่อยเด้อ หน่อไม้คู่กัน อืม ขอหน่อไม้เจ้าของนาเจ้าของ พี่น้อง
เดี๋ยวก่อน
เลาะเบิ่งเขาแล้วพามาเอาหน่อไม้พี่น้องเออเขาบ่เอาเนาะหน่อไม้นะเฮา
เหี่ยวมันงามงามเอามา
บ่อนอื่นเอาเบิดแล้วอืมหน่อไม้ยังคือเป็นอันนี้นี่นะ
ตอนเอามันก้อนมานะปลูกคิดว่าหน่อไม้ไร่คิดว่าเป็นหน่อไม้บง
เออป้าแปเอามาปลูกบ่
หน่อไม้บง ที่พ่อปลูกตะกี้
อืม
ไปหาอยู่ในบ่อนนั้นตอนดุดมันน่ะเด้ ป่าตอนนั้นแล้วเอามาปลูก
เออ มันดอนดีเด้
มาเหมือนเห็นอ่ะหน่อไม้คือเป็นสีนี่เขา สีขาว เด้นี่เหี่ยวมันนังผี เห็นอยู่เหี่ยวมันเด้
อุ้ย
อืม
ย้านงูคือกันไปทางนี้
อืม
หกหลาย
ข้างๆเล่นในกระต่าย
นี่นะ
เอามาแต่ปาก
ขาวเบิดเลย
เรามาแต่ปากก็หน่อไม้ไหลเด้
ก่อนสิมาเอามื้อนี้นะพี่น้อง คันป้าไว้นี่คนบ่อยู่นานเขาจะเอาเบิด เฮาปลูกไว้เฮาก็กินเองเฮาเนาะ คันให้คนอื่นกินก็ได้อยู่แต่ว่า เสียดายแหละหน่อไม้มันงาม เอามาแกงกินคือเก่าหน่อไม้นี่แกงกินน่ะแซ่บ ห้องจากหน่อไม้ไร่ เอาในหน้าเจ้าของให้พี่น้องได้หลายให้คนเลาะไปบ่อนอื่น อันนั้นก็หน้าตัวเองคือกันนั่นแหละแต่ว่าเขาจะหาก่อน
ยังอยู่ได้อันนี้
ยังอยู่ ยันงูแล้วก็บ่กล้าเอาบ่มันหก หน่อไม้ยังคือขาวคือดอนแต่บ่ ดอนเนาะ นี่น่ะ คือกับหน่อไหลเลยเด้ คือกันคักแฮง พอแกงแล้วเนาะ
เบิ่งว่าสิลงไปเอานะคะ
ไปไปเอาทางนั้นดู พกบ่หา ตำรวจบ่รู้มีอยู่งูน่ะมาหน่อย
มันมีงูมาหน่อยละ
ม้านี่มันสบาย <laughs> ไปได้ทุกที่เลย มันคือกับหน่อไม้ไหลแล้วมีขนแบบ
เดี๋ยวอันนั้นเอาตีนอัน ขีบใส่กับอันงาไม้เด้อ
ฮะ
หักไม้
เดี๋ยวบ่
เออหักไม้หักไม้ เอาขึ้น
ผู้เฒ่าไปแล้วนั่นนี่ <laughs> อ่า หน่อไม้คือกระโดดแท้อันนี้นะ ป๊าด คือแม่นกระเจ้ามาเนี่ยโอ้ยเขาสิฟ้อนใส่หมดเลยเนาะ
อืม
พอแล้วเอาไว้หักเอาคันตัดไว้ขาดแล้วยังตกลงที่ ที่ตีนของบ่ได้กิน
เล่นขาวอยู่นี่ค่ะ ฮะหน่อนี่คือหลายใช่บ่หน่อไม้ไล่ ไล่สอด สอดอิหยังบ่รู้
ที่มันคนกับลูกซอด อืม
หาไล่ก็หน่อไม้
อันนี้ก็แม่น
นี่ จะแข็ง เออ
ยานงูเด้
โศกเด้
โอ้ย ลงไปขักทีนี่ ป้าหน่อไม้นอนก้อนนี้จะจักนอนแล้วบ่เบิ่งสินับนี่หนึ่งสอง สามสี่ สี่อันบ่
อืม
แม่นบ่วะหนึ่งสอง สาม
ก่อนนั้นอันสาม
สี่ แล้วก็ ห้าตัววังใดนี่ อันนี้อีกพี่น้อง
ถ้าถ่ายมุมกว้างแล้วมันบ่เห็น บ่เห็นฝนตกโศก
ขั้นดิ
ทำไมก็อยู่ในโศกอีพ่อเอามาอันนั้นไว้อันนั้นไว้เอามาปลูกอยู่ในโศกมันจังบ่อันนั้น
ห้า หก
ห้องจังบ่ดุเนาะ
โคกันพี่น้องอันนี้ฮักว่าได้ เจ็ด อันนี้บ่แม่นเนาะ อึ๊บ
อึ๊บตกหัวอีก
แปด แปดหน่อแล้วนี่นะ เก้า เก้าหน่อ ฮะ ก็หน่อใหม่ยังคือสิขำสิคูณแท้เก้าหน่อเหล็กงามอันนี้นี่ แม่พี่น้อง เอาเสร็จเหงื่อก่อน ลูกเฮายัง
ทางหลังพุ่น บ่ทางนั้นพุ่นทางบ่อนอันนั้นกอเก่าพุ่น
ย่าน ย่านงูหกก่อน พอเหรอ เบิ่งแน่มือ
คนนะ
อันเดียวก็นอไหลเลย คันด้วยนี่
คนสูง
พ่อเราบอกเอาน้ำมันละอื่นเนาะ ไม่ได้พี่น้อง <laughs> ตีไว้มันนี่นะ ยำนี่นะเอากอหน่อไม้บงกับหน่อไม้ไหลมาปลูก สองกออย่างเด่นนี่นะผู้ที่เต็มกระตาว่าต้องไปหาอยู่ใส่ไก่ ไป
คนใกล้ๆมาจับลูกเออคือว่าเอากอน้ำใหม่ไหลมาปลูกคือเป็นน้ำใหม่บง
อากาศแสบเพื่อกันเนาะ
หรือว่าอันเดียวกันนะบ่จัก
แซ่บแม่ ได้หน่อไม้และพาซอแปมาเอาผักแหวนพี่น้อง เต้ในผักแหวน อืม มาสอนแล้วเห็นมันงาม งามไปเลยได้เต้นี่ นี่เขาเอิ้นผักแหวน มันบ่มีน้ำก็ยังงาม สันสิเก็บเอาข้าวบ่มีน้ำเลยเก็บง่ายเนาะ
อืม ก็ไม่มีนะ
ผักอันนี้มันเกิดธรรมชาติแต่เวลามันเกิดในไหนาผู้ใดละเว้ย มันหย่ำมันหย่ำพุยกินก่อนเขาเบิด
ท้องนามักมักกันเนาะเก็บผักกัน
อันนี้ก็กินกับแกงหน่อไม้ได้อันเขาเอิ้นผักอีหิน ผักเม็ก ผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหิน อันนี้แหละ ธรรมศาสตร์แห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน มันสิหอมผักกะแยงน้อย เบิ่งแนวใดว่าต้นผักกะแยงดมเอาเด้อพี่น้องคันหอมแล้วแม่น นี่ผักอีหินนี่ กินได้กินได้ เสือเสาหลักนี่เอาผักกะแยงคือหลายเด้อบ่
หลายพี่น้องขนาดทำ
ต้นใหญ่ๆเนาะ ผักกะแยงพี่น้อง ไปหิวเมื่อมันนี่ เที่ยงแล้วพี่น้องป้าเมื่อปะแดดร้อนเลย เอามาแกงอยู่บ้านบ่ได้แกงอยู่นาเพราะว่าอีพ่อเราบ่สบายแล้วเมื่ออยู่บ้าน ปัดฝนตกจังสิออกมานาปะพอกันอยู่บ้าน มาฮอดเทือนแล้วพี่น้องเอ้ย มาอยู่บ้าน อยู่นาก็แล้งบ่เป็นตาอยู่ มีแต่หมักหญ้า แป๊บเดียว
จนมีแต่มักหยาเก็บซ้ำเก็บเนี่ย
ส่งส่งเหนียว
ตำรวจป่าจับ
ส่งกาแฟบ่ได้ส่งสลัดเรื่อยเป็นคน
มันเก็บยากไปสิ
เห็นว่าแกงนั่นนี่ก็โห
แรก
ทีมงานอยู่กรุงเทพเอ้ยมีกินน้ำแน่เอ้ยมีกินน้ำแน่อยู่ คนลาวเฮาน่ะมักเนาะแกงหน่อไม้ มักอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อีหลีคันตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้กินดูกว่าตำบักหุ่งได้
กับห้าวน่ะตำหุ่งนะ ได้อยู่ทุกคนครับแต่ว่า โตที่หมัก ตำแตง
แกงหน่อไม้เลิศ
ตำแตง
เป็นไดพ่อมื้อนี้บ่ได้เมื่อยบ่พ่อมื้อนี้พ่อ ใครแน่ หมอว่าบ่ให้เฮ็ดหยังพี่น้องเทปูนจนแล้ว
เดี๋ยวกูจะได้เศร้า
เมื่อแล้วบ่เฮ็ดหยังเด้อพ่อเด้อเขาว่า ทุบเอาพี่น้องมันจั่งแซ่บ
ยามนี้ก็ถูกเนาะ
อืมน้ำทุบ
แต่ว่ายามเป็นเอาใหม่ใหม่ออกใหม่เขาจับเอา
ต้มสุกแล้วพี่น้องหน่อไม้นะประมาณชั่วโมงหนึ่งต้ม ใส่น้ำข้าวเบื่อก่อนอืมข้นงามเลย ตามด้วยน้ำยานาง ขั้นตอนความแซ่บของหน่อไม้เรา อืมเคี่ยวส่ำนี้พอดีแซ่บ แล้วก็ผักพี่น้องมัน เห็ดหูหนูเก็บเอาอยู่ตลาด มาเออเกิดอยู่ข้างหัวพี่น้องอ่ะเอาไปข้างมันเขาเอิ้นว่าหยังนี่ลูกโดดภาษาไทยเอิ้นบ้านเราเอิ้นว่าพริกลอ อืม ปลาแดกเอ้ยปลาแดกปูพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่กับปูนา ปลาแดก ปลาแดกเป็นโต
ส่วนหลายเขาใส่เป็นตัวแต่ว่าเราก็
ยอดผักแว่น <laughs> เพราะมันมานำกัน อื้อหือแต่แซ่บอีหลีเนาะอื้อหือหม้อนี่หลายบาทแน่นอน <laughs> กรนเด่น สะออนเด้
แกงใส่กระปูน่ะแซ่บได้กับเห็ดเฟืองคันมีเห็ดเฟือง
เนาะผักกะแยงน้อยบ้านเราโอ้ย บ่อยากสิเว้า
ห้องลงมาจากต้มไก่
อื้อหือ
ตักหลายๆเหลืองสดกินยังหึง
กินจนหลับ
กินข้าวยังบ่อิ่มอยู่ค่ะว่ะกินแกงหน่อไม้แล้วมีรถคนไกลมาเขากะว่า
มาสิเด้ อื้อหือ คน สาวลอยสาวขาวมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้องๆผู้อยู่กรุงเทพเคยกินน้ำเอื้อยก็อยากอยากพี่น้องเอ้ย สิกินเผื่อดอก <laughs> มาเด้อพี่น้องอาหารแซ่บมื้อนี้นะมาเด้อมากินข้าวนำสลัดกับสาวแปร
มาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยง
มาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ทางใดก็ตามเนาะที่นั่งเบิ่งอยู่ตอนนี้มาพี่น้องอาหารบ้านเฮาแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีนี่ อืม คือนัวแต่บ่บ่ได้ใส่แป้งนัวหลายเดะ ใส่น้อยหนึ่ง
แซ่บ Good good good
แซ่บ มันแซ่บอีหลีแล้วบ่แม่นหยอกเนาะ มันครบเครื่อง มื้ออื่นนี่คือสิฝนสิตกแล้วแหละมันอ้าวแฮงมื้อนี้อ้าวอยู่คุมื้อเนาะ กินข้าวไปหายไปนำ อืม แต่มันยังนุ่มได้เลยเนาะ
อืมมันก็แซ่บใช่ไหม นัวกันนัว
มันเป็นน้ำหน่อไม้สดเนาะ
อืม
หน่อไม้ไร่ยังสิแซ่บกว่านี้เด้ อืม แม่งอม ปกติอีแม่แล้วบ่ผ่าน อืมแซ่บอีหลี คือหน่อไม้ไร่เนาะ <laughs> คือกันเลย อืม จื่อไว้แกงใส่กะปูน้อย
นัวเนาะ
อือนัว
แล้วก็ปูหน่อยนะ
อีพ่อคันบ่ใครแหน่ว่าสิพามันไปอั่นกวดเข็มมาเอ้ยอยู่ไทย
ไปไทยลองมึง
ไปอยู่ไทยลองเบิ่ง
เราบ่เคยไปเจ้มันอยู่เบิ่นไปไทยยังไค
ไข้บ่เออเราเป็นกระเพาะน่ะ ว่าแม่
อืมเราเห็นหน้าอะไร
เออ ไปลองเบิ่งพี่น้องคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าโรงหมออันเกี่ยวกับเชี่ยวชาญเรื่องหัวใจนะพาอีพ่อไปเพราะว่าปีหนึ่งเราเป็นยังไม่อยากเถื่อนะแม่เมื่อยจักเถื่อบ่
ยามมันแดดมันร้อนแล้วจังเป็น
ยามแดดร้อนเนาะพลังงานเบิด
ถ้ามันบ่ร้อนบ่เป็น
อืมไปไปต้องเปิดไปเลยเท่า
อืม
เอารถไปจอดไว้อยู่ท่าขวมเฮือไปเฮ็ดบัตรขาวไปเพราะว่าบ่ได้ขวมใบอันพาสปอร์ตเด้มันบ่แม่นครัวมิตรภาพเป็นด่านหน่อยเสือติดหยังบ่เห็นหยังหรอกติดสีเฮ็ดเฮ็ดอันใบตมไปคนละสามร้อยบ่สามหกเก้าพันปลายพันสอง
สามหกเก้า
อืม
ไปว่าหยังบ้าง
เขาไปตัวเมืองอุบลถูกแล้วจากอันกำลังไปอุบลร้อยกิโลเนาะได้บ่ได้กินหยังบัดนี้กินแต่หน่อไม้ <laughs> แซ่บแฮงอืมเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งพร้อมกับขัวไข่ปลาอืมเบิ่งแหน่พี่น้องหลังจากที่กินแกงหน่อไม้แล้วพามาเบิ่งข้าวที่ดำแล้วอันนี้สองมื้อผ่านไปเดี๋ยวนี้ป๊าด
มันเป็นน้องมันเถอะ
น้องปูนาเฮ็ดจนหมุนเบิด <laughs> ปกติมันบ่ได้เป็นหนองในบ่อนนี้นะมันบ่เลิกบ่เลิกส่ำนี้อันนี้นะหันน่ะตื้นแน่ตัวนี้น่ะเลิก
โอ
ป๊า
้
ดพี่น้องทั้งพุ่นกับเบิ่งแหน่กองๆบ่อนนั้นยังไคอยู่มันเป็นหนองเนาะอันนี้ที่บ่ได้เคยเป็นหนอง
นั่นนี่นะที่
บ่อันตอนเฮาให้รถเขากวาดเด้รถมันกวาดลงมาจักสิว่าจั่งใดเนาะมันแบบบ่เพียงกันปานใดมันก็เลยเป็นต่ำบ่อนนี้เบิ่งแหน่มีแต่กระปูกัดเบิดเลยแต่น่าอีหลีได้สามได้นี่นะสามลายเป็นหยังกระปูมันคือกัดเขาพี่น้องคอมเมนต์บอกเด้อจักเพิ่นสิกัดเฮ็ดหยังเบิ่งแหน่จักบ่ฮู้ว่ากัดเฮ็ดอิหยัง
น้อง
<laughs> โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอจบไปเพียงเพียงส่ำนี้ก่อนอันนี้มาเลาะเบิ่งเขาเนาะหลังจากที่ว่าดำนาแล้วบอกก็เลยเลยบอกกระปูกัดจนหุ่นเบิด <laughs> แซ่บพี่น้องแกงหน่อไม้กินยามใดก็แซ่บขอบคุณทุกคนขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องสไตล์สาวลาวมาโดยตลอดพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อทุกคนบ๊ายบายพักผ่อนสามมื้อแล้วพี่น้องยังบ่ได้ดำนาอยู่ท่าฝนอยู่มื้อนี้ก็คิดว่ามื้ออื่นคือสิตกแฮงอยู่ท่าเบิ่งพี่น้องเด้ผู้ผู้กำจัดกระปูแน่มันไปแล้ว <laughs> มันงมกระปู งมกระปูพี่น้อง